น้องสื่อมวลชนทุกท่านนะคะ ก็วันนี้ก็มีได้รับรายงานจากทางตำรวจนะคะ แล้วก็ทางปปสด้วยว่าเรามีการจับยาบ้านะคะ ได้ แปด ล้านเม็ดนะคะ แล้วก็มียาไอซ์มาด้วยนะคะ วันนี้ก็มาแวะมาให้กำลังใจนะคะ แล้วก็มาชื่นชมในผลงานนะคะ ที่ทางตำรวจเองทางปปสเองนะคะ ได้ทำผลงานตามนโยบายของรัฐบาลอย่างเข้มข้นนะคะ แล้วก็มีการจับผู้ต้องหาได้แล้วด้วยนะคะ แล้วก็แต่ว่าในรายละเอียดต่อๆไปจะให้ทางตำรวจนะคะ เป็นคนรายงานเรื่องของผลงานในรายละเอียดค่ะ ก็วันนี้ก็แวะมาให้กำลังใจแล้วก็มาดูด้วยว่า มีตรงไหนเพิ่มเติม แล้วก็จะมีโอกาสในในการจับเพิ่มนะคะ หรือยังไงต่อไปใน next step บ้างค่ะ วันนี้ก็เลย มีเวลาเล็กน้อยนะคะ เลยแวะมากับท่านรัฐมนตรีด้วยค่ะ
ครับเรียนท่านนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนะครับตามนโยบายของรัฐบาลนะครับได้สั่งการให้สำนักงานแห่งชาตินะครับร่วมกับหน่วยงานต่างๆเกี่ยวข้องในการปราบปรามจับกุมผู้กระทำความผิดยาเสพติดสั่งการให้ทุกหน่วย สืบสวนติดตามจับกุมยาเสพติดมาโดยตลอดและต่อเนื่องในวันนี้เป็นการปิดล้อมเครือข่ายผู้ค้ายาเสพติดรายย่อยตามชุมชนต่างๆทั่วประเทศซึ่งเรามีเป้าหมายทั้งหมด สองพันสี่ร้อยสี่สิบ เป้าหมายนะครับแล้วมีเครือข่าย ห้าร้อยสี่สิบเก้า เป้าหมายในการเข้าปิดล้อมตรวจค้นสามารถจับกุมผู้ต้องหาได้ทั้งหมด สองพันสามร้อยเก้าสิบแปด ราย ผู้ต้องหาตามหมายจับ สองร้อยหก รายยึดอาวุธปืนได้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กระบอกลูกวัตถุระเบิดหนึ่งลูก นะครับพร้อมทั้งยึดยึดทรัพย์ทั้งหมด สองร้อยยี่สิบหก ล้านบาทเศษนะครับจับกุมยาเสพติดเป็นยาบ้าทั้งหมด สิบเอ็ด ล้านเศษนะครับยาไอซ์ หนึ่งพันหนึ่งร้อย กว่ากิโล เฮโรอีน สาม กิโลกว่าเคตามีน สอง กิโลกว่านะครับเป็นการปฏิบัติการตรวจค้นผู้ค้ายาเสพติดรายย่อยนะครับทั่วราชอาณาจักรและเคสนี้เป็นการติดตามจับกุมขยายผลมาจากเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ท่านนายกรัฐมนตรีได้ไปแถลงข่าวจับกุมยาเสพติดรายใหญ่ที่อำเภอพยุหคีรีจังหวัดนครสวรรค์จึงมีการขยายผลติดตามต่อเนื่องมาจนทราบว่าผู้ร่วมกับความผิดดังกล่าวนั้นอยู่ในพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับเจ้าที่ตำรวจ สืบสวนภาคหนึ่งและตำรวจนครบาลจึงได้ติดตามพฤติการของกลุ่มบุคคลดังกล่าวจึงทราบว่ามีการลักลอบขนยาเสพติดมาอยู่ในบริเวณบ้านเช่าในพื้นที่อำเภอบางไทรจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเมื่อเช้าวันนี้นะครับตำรวจสืบสวนภาคหนึ่งจังหวัดนครบาลจึงได้ร่วมกับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเข้าทำการปิดล้อมตรวจค้นบริเวณบ้านเช่าดังกล่าวและพบของกลางยาเสพติดนะครับตามไปแถลงการที่แจ้งให้พี่น้องสื่อมวลชนทราบซึ่งมียาบ้าทั้งหมดแปดล้านเจ็ดแสนกว่าเม็ดยาไอซ์เจ็ดร้อยยี่สิบกว่ากิโลกรัมนะครับจับกุมผู้ต้องหาหน้าขนาดเด็กได้จำนวนหนึ่งรายซึ่งจะมีการขยายผลผู้เกี่ยวข้องต่อไปรวมไปถึงการดำเนินการตามมาตรการ สมคบยึดทรัพย์ผู้ต้องหาความผิดดังกล่าวต่อไปครับ
แต่อยู่ไม่นานหรอก เองขอท้ายรถท่านทวีกับท่านผบไว้ด้วยพี่ด้วย โอเคครับผม